ตัวนี้เป็นลานหินผาแตกครับ ฟังผลก็จะแนมไปเห็นแม่น้ำโขงเกินพูน ตรงนั้นครับจะเป็นจุดที่เราจะไปครับ มีรถจอดนะครับมีบ้านมีหลังจ้ะ เดี๋ยวกลับไปทางครับกลับไปทางเก่า พามาชม ลานหินผาแตกทาง สายมือออกมาทางตะวันออกนิดนึงครับ นี่ก็รอยเลื่อนรอยแยกคือกัน ทางพี่ เป็นพลานหินผาแตก โอ้ยตัวนี้แห้งเลือกแห้ง ตัวนี้แห้งเลือกคักแห้งคน โอ้ โตไปแล้วมานั่งชมวิวเนาะ
งานเด้อ
<laughs> โอ้รอยเลื่อนไปทุก ที่ทุกแห่งเลยเนาะ หน่อยหน่อยแยกไปทุกที่เลย อืม ตรงนี้ก็แห้งเลิกพี่น้องเลยพุ่นนะจนต้นไม้เกิดลงมา